เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเรานะคะได้ง่ายๆผ่านเครื่องมือที่มีอยู่แล้วในตัวเราค่ะ เรามีกระบวนการเรื่องความคิดและความรู้สึกที่นะคะเป็นนกลไกในการที่จะเปลี่ยนชีวิตได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเราเข้าใจในการนำเอามาใช้นะคะกระบวนการมันมีอยู่ตรงที่ว่านะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีวินัยและนะคะใส่ในเรื่องราวพลังคำพูดและความคิดในเชิงบวกให้กับเราบ่อยๆ และถี่ๆค่ะ เป็นลักษณะการสะกดจิตของตัวเองจากคำพูดในอดีตที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ใส่ใจว่านะคะจะเป็นคำพูดอะไรต่างๆ เพราะความไม่รู้ของเรา ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราก็เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนที่ความคิดและก็เข้ามาเป็นนายเหนืออารมณ์ความรู้สึกให้สอดคล้องกับความคิดของตัวเอง